หรืออะไร
เสร็จยังไอ้ต้นมะขามมะม่วงดึงสายไฟลงเบิดเลย
แล้วเป็นจังได๋บัดนี้ ไฟดับ
บ่แล้วมันก็งานแล้วมันก็ล่มเบิด
ลมหมด
เสาอะไปเบิดทางหลัง เพราะมันดึงเขาจะค้ำไม่วาน
ยังไม่มากวาดห้องนี้นะคะ มื่นหมดแหละเข้ามา
สงสัย งางาง่วงมันดึง
อันนี้เสร็จแล้วนี่
อันนี้ยังจะจำพ้นกับ ท่านี่
แล้วก็เรียบร้อย
เออ เดี๋ยวก็จบ
แล้วมันสิเป็นสายแบบนี้เลยบ่ มันสิเป็นสายแบบนี้เลยบ่
เออสายไฟ
มันบ่อันตรายบ่
มันเป็นยัง อ๋อ
<laughs> แม่นแหละ
มันจุ่มมันน้ำเลยกันน้ำ
จริงจัง
เอาจริงจังสายไฟก็มากันมันเนาะ
แม่นบ่
จุ่มลงน้ำหมดเลยนี่
ปิดแล้วบ่
ยังไม่ได้ต่อไฟ น่าจะเอาสีมาทาเลย
สีมาทาใส
เสาระเบิดตัดตัดออกไปวัน
นี่
เออ
เส้นรีโมทอยู่ใส ตัวนี้ติด เออ มันก็เป็นคือโล่งๆ มันก็โอเค อันนี้ระบัง
นี่บ่ติดเลย
เจ้าเอาตัวนี้มาใส่ปะ
แล้วก็ ลิงาออกแล้วก็ไปซุปไปหาก่อน
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ลิตัวนี้ ไปตัวนี้บัง
ตัวนี้ก็ติด ตัวนี้ก็ติด
ติดเบิดแต่มันบังตัวนี้
เออ
บังมัน ง่ายไปใส่เสาคนนี้ได้
เออ
เพื่อว่ามันขาดมาเป็นไง ง่ายใจมีมานี่นะ
อืม อืมอีดีนะ
หรือว่าก็ใส่ประตูเสาประตูนี่เลย
ตู้ใส่
นี่เลย ใส่เสาตัวนี้เลยนี่ มันก็สิสูงมันก็ดีนะมั้ง ขึ้นมานะ
อืม พอปูแถมให้ไอ้ก็จะปูเลยแล้วกัน แอร์คือบ่ค่อยเย็นวะ เดี๋ยวไอจะไปเอา ผ้านะคะ แล้วก็มาถูใหม่ บ่แม่นผ้าหรอกเขาเรียกหยัง อันนี้นะแม่ ผ้าม่านเดี๋ยวมา เพิ่งกวาดไปมื้อนั้นทางน้องโบกวาดแต่ว่า ฝุ่นหลายพี่น้องกวาดอีกเทื่อก่อนกับเชียมามื้ออื่น นะคะทุกคนตอนนี้ไอ้ก็ปูเสร็จแล้วผ้าม่านก็ใส่เสร็จแล้วนะคะกวาดถูเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นข่าวดีเนาะมีคนเช่าเราก็ดีใจจากที่ว่างมาสองห้องประมาณจะสองเดือนเดือนสองเดือนค่ะห้องสีฟ้าก็จะเข้าสองเดือนแล้วแล้วก็อันนี้เขาทำสัญญา ทำสัญญาหกเดือนนะคะทุกคนเฮ็ดสัญญาหกเดือนเนาะแล้วก็ห้องสีเหลืองก็จะออกสิ้นเดือนไม่ใช่สิ้นเดือนกลางเดือนนี้นะคะ ออกกลางเดือนนี้นะคะเพิ่นก็จะย้ายไปทางอื่นเนาะ ก็ ไม่มีราคาเห็นห้องเช่านะคะดีแต่ว่าแถวบ้านไอ้น่ะมันจะไม่ค่อยมีห้องเช่าทุกคนการที่ห้องเช่าว่างมันก็ไม่ได้ว่างแบบ นานมากค่ะนะทุกคนยังยังมากเนี่ยสองเดือนแบบนี้ก็จะมีคน เอ่อมาเช่าเหมือนห้องนี้นะก็มาจากเซกาห้องนั้นก็ร้อยเอ็ด ขอนแก่นอุดรเอียงแบบนี้นะส่วนมากก็จะมาฝึกงานมาทำงานได้มาบรรจุอยู่นี่เขาก็ ห้องสีเขียวนะก็มาจากขอนแก่นแบบนี้นะทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ละคนก็มาจาก ที่ไกลๆทั้งนั้นนะคะห้องเช่ากุสุมานห้องเช่าขวัญประภาก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะตอนนี้ก็เหลือเป็นสีเหลืองแล้วก็ สีฟ้านะคะทุกคนเดี๋ยวอาจจะพาทุกคนไปดูข้างนอกเนาะว่าเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวจะแวะดูสีฟ้าด้วยนะคะไอ้เอากุญแจมาให้เพิ่นนำเพื่อเพิ่นสิย้ายมามื้ออื่นเพิ่นจังบ่ได้แบบว่า ยากนะทุกคนนะคะเดี๋ยวให้มาเบิ้งค่ะนี่จะเป็นตรงนี้เนาะตรงทำกับข้าวนะคะ ไอ้ก็เอา โซล่ามาติดข้างหลังให้นี่เห็นไหม มันเป็นผู้หญิงอะนะ เออติดข้างหลังให้เนาะ ก็น้ำก็แรงขึ้นนะคะจากที่ เอ่อ น้ำค่อยๆเพราะว่าไอเฮ็ดเอ่อ ระบบ submerse นะคะ แต่หมามันเล่นน้ำแพ้คนหมา โอ้ตายไป ปิดแอร์ บอกคันเอาลงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบรรลุนะ มาห้อง นะคะเพราะว่าบางมืออายก็มานอนนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าห้องของอายมันยังไม่มีแอร์ อ่ามันยังบ่มีแอร์ เออก็เลยบางทีก็มานอนเล่นกลางเว้นแบบนี้นะ กลางเว้นเราก็มานอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปิดแอร์ โยกย้าย จังหน่อยนะคะ นั่นแหละฉันมาเห็นความใส่ที่หนึ่งก็ตอนที่เขามาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยยัง อะไรตกอะ คืออะไรเนี่ย เห็นไหม ก็จะดูกว้างกว่า